เอาเลยหนุ่มหนึ่งโอ้สองโอ้สามสี่ห้าเยเคก็พอให้ไอ้นี่เป็นหัวหื่นเลยว่าแบบดูลิตาประตูไปแล้วฮ่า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 กูซักซักซักฮ่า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 ดูเป็นไงบ้างนุ่มสุดยอดมากเลยฮะผมไม่ได้จีบแบบมุนหายเออบุญโห้ยเต็มเลยเนี่ยเรียกได้ว่าดูเต็มไม่ได้เดี๋ยวต้องหาทีคืนนี้จะพาเราไปเที่ยวเลยนะเข้าใจไหมได้แล้วก็คนตะเพิ่โอ้ยหามทีได้ไหมสามทีโอ้เอาเลยนุ่มนี่สองสามโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โคตรติดอ๋อนุ่มคนนี้สุดยอดมากเลยครับตั้งแต่เราเจอมาในรายการมานี่โคตรเก่งเลยฟิตปริยาคือเมพร้อมเลย โอ้โหไอ้หนุ่มมันไม่โคตรเอาเลยว่ะเอาล่ะพอนุ่มที่สุดยอดฮะมีเฟียวฟ้าวกาจุบตนะคนขนาดนี้พื้นขนาดนี้ เขาชื่ออะไรกันมารู้จักกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ชื่ออะไรโอ้เพื่อน บอกผู้ชมแม่รู้หน่อยสิ ว่านายชื่ออะไร ผมชื่อโมเดียโยสครับผมอ๋อเดียบอกแล้วโมเดียโยสแล้วแมนวัวชื่ออะไรครับมิเกลฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย อะไรของแกวะเฮ้ยไอ้เฟียอ้าวก็มึงไม่ถามมาก็บอกฮะฮ่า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 ลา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 แล้วมึงไม่ถามกูอีกว่าฮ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 ่าเฮ้ยเราบิดเราบิดฮ่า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 ก็มึงไม่ถามกูดิว่าเอากูบอกคุยไม่ได้บอกแล้วเป็นผู้หญิงอ่ะ กูจะอบปุริกินมาผมมัวนะครับแม่เอาไปผู้หญิงมึงบ้าเหรอมึงวะเนี่ยฮะไอ้เย็นหลอกไม่ได้เคยนะฟังอีกทีมิเกลฮะโอ้ยเวยดอย อะครับส่งผมที่แมงโคตรเฟียวกระเจียวพี่เขาจะเล่นแซงวันนี้ผมมี challenge ไหมพี่ชายสนใจบอก challenge ก็ง่ายๆกล้าจูบกับสาวคนนี้ไหมมาลุ่มขนาดนี้พี่ยอมเมื่อเคยมีพี่ผู้เคยมิสมันนี่ก็ได้ครับผมทำแค่จูบใช่ไหมอะอาจูบแล้วก็ ดูแบบดูดื่มฟิตอีกเลเวลหนึ่งพี่กล้าหรือเปล่า พี่ก็เคยแล้วนะพี่แบบดูดื่มเลยอะจุบจวบจุบจวบได้ได้ได้ว่าพี่ชายแกถึงซะด้วยพี่เอาเกมเราไปดูไปเที่ยวไม่เป็นแล้วบัฟเฟ่ไปเที่ยวก็ดูกันเองเนี่ยโอ้โหโหพี่ชายเขาบอกอยากจะพาเธอไปเที่ยวด้วยครับคุณผู้ชมพี่เลยยังไม่ดึง challenge ขั้นถัดไปเลยนะนายนานถ้าเกิดพี่ชายกล้าจูบแบบดูเตรียมแล้วก็เราจะแค่ไปเที่ยวฟรีด้วยกันอีกข้าวเนี่ยโปรดิวเซอร์รับบอกมาครับผมประกาศจูบตรงนี้เนี่ยนัดทันทีเนี่ยได้เที่ยวกินข้าวเดี๋ยวเกผู้พี่เตรียมพี่โคตรพร้อมเลยเอาละเบ๊จับไปบริษัทส่งผมพี่ผมก็รู้แล้ววิพี่กาแน่นอนโอ้โห ทุกไปทีทุกไปทีอันนี้ขัด basic อันนี้บุญเริ่มบุญเริ่มพี่ชื่ออะไรฟอนเยสครับผมฟอนเยสฮัลโหลละ ก็ชื่อพ่อดีนะผมชอบเฮ้ย คุณเอาจริงดิเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้แค่น่ารักก็พอแล้วป้า ขอของจริงไปแค่ของจริงสุดเด็ดมาทำอะไรกัน นขึ้นแล้วคันดูดดุมตอนไหนทำคลิปพักไว้บอกวันนี้พ่อจะมาไฟยาด้วยบอกเลยว่าห้องโคตรดีเหียนี่ครับหูฟัง A89 โอ้โหมีแค่56นะ89โคตรใหญ่โคตรยาวแค่คนหรือสาวตึกเฮ้ยไม่ใช่พูดหูฟังโว้ยไอ้เวียมาพี่ครับหูฟังเก็บอีกโคตรเท่โคตรเอาโคตรโดนปล่อยแล้วผมลอมเนี่ยโอ้ยวัสดุโคตรดีโคตรพรีเมียมราคาโคตรดูใจโอ้ไม่แกออกมาเอสไปเลยเออไม่ใช่นะพอนะมาเปิดนะ อุ้ยมันสวยจริงอุ้ยหนักมือมากเลยโอ้ฟังบอกเลยครับผมว่าอุ้ยวัสดุจับแล้วฟินนิ้วฟินมือมากไอ้ฟีผมบอกเลยว่าถ้าเกิดจับแล้วก็ไอ้มีฟิล์มหาไทยฟรีด้วยบางฟองแม่ชัดไอ้ชัดคอมแอบตุกมาด้วยครับผมมีไฟห้องคอมาให้หลอดเอ้คุณทุนลอเทมาเปียงโคตรดีวัสดุจำดีครับผมนับเป้าว่ามาแตกแม่เลยทีเดียวเชียวนี่ครับใส่หัวให้ดูเป็นไงนี่น้องชายผมใส่ให้ดูเป็นไงล่อเท่แม่แม่น้องผมล่อครับผมฟังไม่ได้เฮ้ยบอกเลยใส่ไปในกระโหเฟียวโคตรเด่นสนุกตาลิงอยู่ด้านล่างซื้อกับผมบอกเลยได้ของแน่นอนวันนี้ผมมี challenge ใหม่ดี challenge ครับสนใจบ่จูบย้ำหญิงสวยสวยฟรีหนึ่งคนเลยก็ว่าได้เป็นหญิงที่เพิ่งชนะการประกวดหญิงงามมาเลยเฮ็ดจูกับหนูแค่พี่ค่ะค่ะแย่เสียงเธอน่ารักใช่ไหมล่ะบอกแล้วว่าไม่ใช่ละอุ่นแน่นอนละกันนี่ไม่มีหลอกครับโอ้ยว่าพี่ป๊อตค่ะเออมึงว่าเลยนะฮะผมไม่เคยป๊อตอยู่แล้วผมแค่นั้นชิมน้ำชมวิวอะผมละไม่รู้ที่ดีๆก็มาผมก็ตกใจนิดหน่อยแต่ผมกล้านะผมกล้ามาดิโอ้โหแป๊บปิดเมนูของเราไปท้าทายพี่เขาซะแล้วครับผมเอาละ ขั้นแรกนะครับผมต้องจูบหนึ่งทีก่อนนะครับเป็นการ test นะครับผมถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไปแล้วจะได้จูบยาลดูดื่มข้อแม้คือต้องถ่ายลงช่องของเรานะครับผมเอาเลยเมื่อลาพี่ท้าทายพวกซับเลยแม่เจ้าเลยโอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ยเรื่องแค่นี้สบายคิดใจเอาละครับผมก็คือถ้าแลกลิ้นได้ขั้นถัดไปก็สามารถได้เที่ยว ที่ลงชมวิวกับเธอฟรีๆหลอกให้หมดเงินนุกจากคุณบาทสุสตางค์กาวเอโอแค่แลบลิ้นเนี่ยนะโอ้ยสบายผมรอมานานละรอปีโควิดเลยก็ว่าได้นะไม่ใส่ผ้าปิดปากนะโอ้โหแม่งโคตรเอาเอาไม่เอาผู้ทอดล่อแล้วเนี่ยเร็วๆเริ่มไม่เอาแกเย็นพี่แกเย็นผู้เขาติดจะใส่เดียวอย่างเดียวเลยเฮ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยคือน่ารักโอ้ยน่ารักสูเสียหวานหวานเวลป้าน้ำตาลก็ไม่วินป้าน้ำพึ่งเดือนหกที่อบรองพื้นก็ไม่วาวอู้ระ โอ้โห เฮ้ยกินกะเพราเด็ดอร่อยชุดใจผมชอบพี่ชายใจเด็ดคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยผมชื่อลามูสครับผมอาฟนูระลาอุนจาฮะ เอ๊ะ กูลาละอิสะพี่นายพี่ชายแกไม่เคยไปเที่ยวเลยพี่พี่โน้ตพี่โน้ตอะไรไปทำเที่ยวเลยพี่มันจะไม่รู้เทลินนะสิพอดีว่าฮัด ไม่ใช่ทางว่าที่พี่หอตั้งสติแบบเดิมเออเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยฮบ โอ้ยก็ไรคือดูนะเฮ้ยเป็นไรว่ามันโอ้ยอยู่ทำ challenge มาเฮ้ยแต่พวกนั้นอ้อยสวยนะเด้อไอ้บนนี้จูฮ งเฮ้ยไอ้กูหาบ้านนี่เพื่อนได้แม่กันไอ้กูหาทำเต่าก็ต้องเอานะกูไปวะไอ้เหี้ย ว้ายเลยทำไมวะทำไมไม่เอาวะเพื่อน ก่อนนะ คุณผู้ชมครับตอนพูดธรรมดาได้ซื้อเสียงหวานมากดูโอ้ยสติกมันติดปากมาแล้วโอ้โหปากแบนเกี้ยว โอ้ยกลาบโง่อาเดี๋ยวมาลองเสียงในละมันทำให้คนไม่รู้ว่าเป็นราอูลเนี่ย วันนี้เราจะมีการแข่งกันข้อระหว่างไปดูคนนี้กับไปดูนี่นะครับผมนะประกาศมึกปืนเลยเดียวเชียวอะไรดูมาเลยคืนนี้ใครชนะแต่เป็นฝ่ายลุกนะจะบอกให้อุติดาพี่โอ้ยสุ่มแพ้รอเลยครับเอฟถูกฝ่ายลุกละบ่เอาละนับเลยเอาเลยเอาละจะนับละเอาไปเว้ย ออกเลย นั่นน่ะพี่ที่แฟท้าพี่ที่เดี๋ยวว่านะเอาเวลาผู้ชมมาผมนับแล้วตามสอนไฟ นี่ ผมก็ยังไม่ได้ตัดตัวก็ยังไม่ได้ตัดตัวโอ้ยวันแรกเยอะไอ้เขียวมาไอ้เขียวโอ้โหโอ้โหโอ้ยจุดไปว่านี่โอ้โห โอ้ยดูแม่นแหวมาได้ยังไงกันเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหพี่โหทะเลเกียเกิดพี่โอ้ไปดูวันนี้ชนะนะครับผมนะโอ้โหไอ้นุ่มติดปอนแทนป้าเปิดนั้นตลกตลาดกระป๋อมมาเมื่อพี่ว่านะพี่ฟูฟู แต่ผมกินอะไรไม่เนี่ยเอามาดูว่านุ่มคาเลนนี่เองอะไรมีกับได้ได้นะนุ่มเฮ้ยแม่เฮ้ย เอาแล้วต่อไปครับถูกกันเลยนะครับผมเมนูคนนี้เป็นคนเริ่มมาพอเมนูที่ชนะ โอ้โหโอ้ยดูเดิมโอ้ดูเดิม โอ้เกิดปุ๊บก็เป็นลมโอ้ยดูเดิมแต่ผมเป็นไงนมต้นลำกี่เดียวปกอะไรอะไรเลยลิ้นตาเดียลิ้นนาดิ เอาละครับผมเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสุดยอดมาเลยนะแว้ไม่เคยใช้จุดนี้ดูเดิมมาได้มาก่อนในชีวิตเลยนะว่าได้นะครับผมรักผมเชื่อว่าลูปี้ครับชื่อกิ่งลูปี้มาสตีนี่ครับผมพี่ใจ เป็นโอรกะเล่าอุ่นครับลูปี้ปกใจโอ อันเลียปกใต้ด้วยขวดน้ำ